สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money Online คลิปนี้มีกระเป๋าใหม่มาแนะนำ นั่นก็คือ MetaMask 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 อะไรนี่แหละ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ กระเป๋าแบบนี้ สำหรับคนที่จะหาเงินออนไลน์ด้วยการเล่นพวกสกุลเงินคริปโต นะ อันนี้เหมาะมาก เพราะว่าเป็นกระเป๋าที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายของ Smart Chain แล้วมันจะไปเชื่อมกับ Binance อีกทีหนึ่ง ซึ่งอันนี้นุชออกตัวก่อนเลยนะคะว่าการหาเงินคริปโตแบบนี้ด้วยกระเป๋าแบบนี้นุชเพิ่งเริ่ม ฉะนั้นแล้วถ้ามีอันไหนผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะคะ เป็นกระเป๋าใบใหม่ เป็นการหาเงินอันใหม่ เป็นการเริ่มหาเงินออนไลน์แบบ รูปแบบใหม่นะ คือจะบอกยังไงอะทุกวันนี้นะเว้ย การหาเงินออนไลน์อะมันมีหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นถอนเข้า PayPal ถอนเข้า Wallet ถอนเข้าธนาคาร ซึ่งเมื่อก่อนเว็บที่หาเงินเข้าธนาคารอ่ะมันไม่มี ใช่ไหมแต่ดูสิทุกวันเนี่ยมันผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด นั่นหมายความว่ามันมีการ พัฒนาขึ้น มันมีการสมัครกันเกิดขึ้น มันมีการเล่นกันเกิดขึ้น ฉะนั้นแล้วกระเป๋านี้ก็ไม่แตกต่างกัน เป็นกระเป๋าใหม่ เป็นเหรียญขึ้นมาใหม่ ถ้ามีคนเล่นเยอะราคาเหรียญหรือ ตัวกระเป๋ามันจะมีการรองรับ จะมีการยอมรับมากขึ้น ถ้าเราไม่เริ่มวันนี้ พรุ่งนี้เราก็จะไม่มีอะไรใหม่ๆเล่น เข้าใจไหมคะ ฉะนั้นแล้วอย่างที่นุชบอกว่า มันเป็นกระเป๋าใหม่ มันเป็นอะไรใหม่ๆ ในบางครั้ง นุชพูด นุชอธิบายไป มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด แต่อธิบายไปพูดไปในความเข้าใจของนุชนะ แต่ถ้าใครคิดว่า ดูแล้วไม่เข้าใจไม่ค่อยรู้เรื่อง สามารถไปดูในช่องอื่นได้ ลิงก์ช่องเดี๋ยวนุชลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ยังไงก็ลองไปกดดูละกัน ช่องนั้นเขาอาจจะบอกวิธีการสมัครวิธีการนู่นนี่นั่นได้ดีกว่านุช เพราะว่านุชบอกไปแล้วนะคะว่านุชก็เพิ่งเริ่มเหมือนกัน คนที่กดติดตามช่องนี้เราจะเริ่มหาเงินแบบนี้ด้วยกันไปพร้อมๆกันนะคะ มา เดี๋ยวนุชพาไปดูวิธีการสมัครกันก่อนนะคะ ว่ากระเป๋านี้เขาสมัครกันยังไง แอปนี้สามารถดาวน์โหลดที่ Play Store หรือ App Store ได้นะคะ เชื่อมต่อผ่านเบราว์เซอร์ของ Google หรือ Safari ก็ได้นะ แต่ว่า นุ่นมองว่ามันจะยุ่งยากมากกว่า ฉะนั้นแล้วขอแนะนำว่าให้เล่นตัวนี้ผ่านแอปดีกว่านะคะ ถ้าใครที่อยากเล่นอยากสมัครกระเป๋าลิงก์นุชลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ หรือเราสามารถไปค้นหาเองก็ได้ พิมพ์ไปว่า MetaMask แบบนี้ แล้วเขาจะขึ้นสัญลักษณ์น้องจิ้งจอกให้ เราก็ทำการติดตั้งแล้วก็กดเปิด พอเรากดเปิดเสร็จเขาก็จะขึ้นอย่างนี้มาให้ นี่จะประมาณแบบนี้ เราก็กดที่คำว่า get start ตรงนี้ได้เลย พอเรากดที่ get start เสร็จ เขาจะขึ้นอย่างนี้มาให้ ถ้าใครที่เคยสมัครแล้วแล้วลบทิ้ง เราก็มากดที่คำว่า import ตรงนี้ได้เลย แต่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มสมัครใหม่ เพิ่งที่จะเริ่มเก็บเงินแบบนี้ใหม่ๆ ก็มากดตรงนี้นะคะ create a new wallet ด้านล่างสุดตรงนี้ พอเรากดเข้าไปเสร็จ เขาจะให้เราตั้ง password แล้วก็ยืนยัน password สองช่องนี้ต้องเหมือนกัน เราตั้งรหัสผ่านเสร็จ ยืนยันรหัสผ่านเสร็จ เขาจะมีให้เราติ๊กตรงช่องน้อยๆ ตรงนี้ ถ้าใครที่มีติ๊กไปแล้ว เราก็กดที่คำว่า create a password ตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วเขาก็จะพาไปในหน้าถัดไป ในหน้าถัดไปตรงนี้เรากดที่ start ตรงนี้ได้เลยนะคะ start ไปเรื่อยๆ พอ start มาจนถึงหน้านี้ เขาจะให้เราใส่ password หรือรหัสผ่าน เป็น password หรือรหัสผ่านที่เราตั้งไว้ตอนที่เรากดสมัคร เราใส่เข้าไป เสร็จแล้วกดที่คำว่า confirm พอเรากด confirm เสร็จ เขาก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มาให้ อันนี้สำคัญนะคะสำคัญจริงๆสำหรับคนที่จะเล่นกระเป๋านี้สำหรับคนที่จะสมัครกระเป๋านี้ เขาจะขึ้นเขาเรียกอะไรตัวเลข เอ้ยไม่ใช่ตัวเลข ตัวหนังสือเป็นคำให้มีอยู่ประมาณ 11-12 คำ วิธีการดูก็คือให้เรากดตรงนี้ กดที่คำว่า view ตรงนี้ แล้วมันจะขึ้นหน้าประมาณแบบนี้ให้ เราก็จด จดนะคะ ใช้วิธีการจด หากระดาษมาสักใบหนึ่ง หรือเราจดตรงเข้าที่ไวท์บอร์ด จดเข้าโน้ต จดเข้าอะไรก็ได้ โดยที่เราจะไม่ลืม เราก็จดเข้าไป อ่ะหนึ่งเขาเขียนอะไรมาสองเขาเขียนอะไรมาสามอะไรมา ไปจนถึง 12 พอเราจดได้ทุกคำ1 2 3 4 5 ไปจนถึง 12 เสร็จแล้วกดที่คำว่า continue ตรงนี้ได้เลย พอเรากด continue เสร็จเขาก็จะพามาในหน้านี้ ซึ่งในหน้านี้จะเป็นคำที่เราจดไว้ก่อนหน้านี้ อ่ะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะเรียง 1 2 3 ไปจนถึง 12 แล้วคำตรงเนี้ยเขาจะสลับให้ วิธีการก็คือให้เราไปดูที่เราจดว่าคำที่หนึ่งอ่ะคำที่หนึ่งเป็นอะไร cat dog แมวอะไรก็ว่าไป แล้วเราก็มาติ๊ก ติ๊กติ๊กติ๊กไปจนครบ 12 อัน พอเรากดทุกอย่างครบถูกต้องเสร็จ เรากดที่คำว่า complete ตรงนี้ได้เลย พอเรากดถูกเขาก็จะขึ้นว่า congratulation แต่ถ้าเรากดไม่ถูกเขาก็จะให้เราใส่ใหม่ เราก็ใส่จนกว่ามันจะถูกนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดที่คำว่า done ตรงนี้ได้เลย พอเรากดที่ Done เสร็จ เรามากดตรงนี้ I agree หลังจากนั้นเขาก็จะขึ้นหน้า wallet แบบนี้ให้ อันนี้คือการสมัครนะคะ แต่ แอปนี้กระเป๋านี้เป็นการเชื่อมต่อกับ อะไรนะเมื่อกี้นุชลืม Smart Chain หรือเป็นการเชื่อมต่อกับ Binance ตรงนี้มันจะไม่ขึ้น Smart Chain นี่นะคะ ตรงนี้มันจะไม่ขึ้น Smart Chain ให้ วิธีการที่มันจะเป็น Smart Chain ก็คือให้เรามาตรงนี้ ตรง 3 ขีดตรงนี้ เรากดเข้าไป เสร็จแล้วให้เราเลื่อนมาตรงคำว่า setting นี่นะคะ เลื่อนมาตรง setting ตรงนี้ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนลงมาด้านล่าง ด้านล่างที่เขาเขียนว่า network ตรงนี้ นี่นะคะ กดเข้าไป ตรงนี้ในหน้านี้นุชเชื่อมต่อกับ Smart Chain เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่คนที่เพิ่งสมัครครั้งแรกมันจะไม่มี วิธีการที่เราจะเชื่อมต่อกระเป๋านี้กับ Smart Chain ก็คือให้เรามากดตรงนี้ ตรงที่เขาเขียนว่า Add Network เขาก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มาให้ หลายคน ถามว่าอ้าวพี่มันขึ้นหน้าอย่างนี้แล้วหนูหรือแล้วผมจะไปเอาข้อมูลตรงนี้มาจากไหน ข้อมูลลิงก์ที่จะเอามากรอกนุชลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวจะกรอกยังไง เดี๋ยวนุชพาไปดู อันนี้ลิงก์นะคะ ลิงก์ที่ เป็นการเชื่อมต่อเข้ากับ Smart Chain ของกระเป๋านี้ เรากดที่ลิงก์ที่นุชลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมาด้านล่าง เลื่อนลงมาด้านล่างเลย อันนี้เป็นลิงก์ของ Binance นะคะ เป็นลิงก์ที่เราจะเอาลิงก์ตัวเนี้ยไปเข้ากับกระเป๋า MetaMask ของเรา หรือเอาที่อยู่ไปเชื่อมใส่ในที่นุชได้คาไว้ในหน้าเมื่อกี้ วิธีการก็คือให้เรากดที่ลิงก์ใช่ไหมเสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างหน่อย บางคนอาจจะขึ้นเป็นภาษาไทย บางคนอาจจะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่เครื่องของนุชมันใช้ Google Chrome ไปเอา มันก็เลยเป็นภาษาไทย ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่าง เมนูเครือข่าย นี่นะคะ ตรงนี้ อันแรกเลยที่เขาเขียนว่า Binance นี่ตรงนี้ Binance เครือข่ายก็คือ Smart Chain เสร็จแล้วเขาจะขึ้นลิงก์แบบนี้มาให้ วิธีการเชื่อมต่อก็คือให้เรากดอันแรก นี่อันแรกตรงนี้กดคัดลอกเข้าไป เสร็จแล้วให้เรามาที่กระเป๋าของเราตรงนี้ เดี๋ยวนะคะ เราเข้าโหลดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะ ใช้เวลานิดนึง คลิปนี้ยาวหน่อยนะคะ แต่ว่าเป็นอะไรที่ใหม่แล้วอยากให้เราทุกคนได้ศึกษากัน อยากให้เราทุกคนได้ลงมือทำกันจริงๆ เดี๋ยวนุชไปใหม่ setting แล้วก็ network add network เราก็วางตรงนี้ วาง ต่อไป RPC URL ได้มาจากไหน นี่ค่ะ ได้มาจากตรงนี้ เราก็กดคัดลอก เหมือนเดิม แล้วก็เอามาวางตรงนี้เหมือนเดิม นี่นะคะ ต่อไป Chain ID นี่ Chain ID ก็คือตรงนี้ สัญลักษณ์ก็คือ BNB เขาพิมพ์ตัวเล็กตัวใหญ่ เราพิมพ์ตามเขาให้หมด 56 กับ BNB ใช่ไหม 5 6 อันนี้พิมพ์เอาได้ไม่ต้องคัดลอก B เอ้ยไม่ใช่ B N B เสร็จแล้ว บล็อกตรงนี้เอามาจากตรงไหน นี่นะคะ ที่เขาเขียนว่าบล็อก เราก็กดคัดลอกเข้าไป คัดลอก แล้วก็เอามาวางเหมือนเดิม นี่นะคะ กดที่วางเหมือนเดิม เสร็จแล้วกดที่คำว่า add ตรงนี้ ถ้าเรากรอกข้อมูลถูก เราไม่มีอะไรผิดพลาด มันจะขึ้นสีดำตรงนี้ครบ แต่ถ้าเรามีอันไหนที่กดผิดพลาด หรือเราใส่ผิด มันจะขึ้นสีแดง ก็ให้เราไปเช็คใหม่ เช็คเสร็จใส่เสร็จ ก็กดที่คำว่า add ตรงนี้ได้เลย พอเรากดที่ add เสร็จ เขาก็จะขึ้นการเชื่อมต่อ network ของ Smart Chain ให้จะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการสมัครแล้วก็ วิธีการเชื่อมต่อกระเป๋านี้กับ Smart Chain พอเราเชื่อมต่อเสร็จตรงนี้เขาก็จะขึ้นว่า Smart Chain Wallet Smart Chain ตรงนี้ ส่วนการดูที่อยู่กระเป๋าของ MetaMask ดูยังไง นี่ค่ะ อันนี้เป็นลิงก์ที่อยู่กระเป๋าของเรา เรากดตรงนี้ไปได้เลย เขาก็จะขึ้นว่าคัดลอกสำเร็จ อันนี้คือการดูที่อยู่กระเป๋า คลิปนี้เอาประมาณนี้ เอาแค่วิธีการสมัครวิธีการเชื่อมต่อSmart Chain Wallet ส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวนุชจะมา หาข้อมูลการเชื่อมต่อกระเป๋านี้ หรือการหาเงินออนไลน์เข้ากระเป๋านี้ให้นะคะ อย่างที่นุชบอกว่าคลิปนี้ยาวหน่อย แต่ว่าอยากให้ดูให้จบจริงๆ เพราะว่า การหาเงินออนไลน์แบบนี้อนาคตมันต้องใช้แน่ๆ เราเริ่มก่อนเราได้เปรียบนะ ถ้าใครที่อยากเล่นใครชอบแบบนี้ อะไรที่มันง่ายๆแบบนี้ รบกวนดูให้จบแล้วก็ทำการสมัครกระเป๋าไว้ เดี๋ยวนุชจะหาวิธีการหาเงินออนไลน์เข้ากระเป๋านี้มาให้เรื่อยๆนะคะ คลิปนี้จะประมาณนี้ละกันนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากช่องด้วยนะคะ Moneyออนไลน์มีทั้งฟรีแล้วก็ลงทุน ส่วน Free Studio มีแต่ของฟรี ใครชอบแบบไหนกดติดตามแบบนั้น แต่ถ้าใจดีกดติดตามทั้ง2ช่องเลยนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ